กาสะลองบีชรีสอร์ท อัครสถานริมชายทะเล หาดปราณบุรีเขากะโหลก กับห้องพักสุดหรูมีระดับ ห้องพักทุกห้องในกาสะลองบีช เป็นห้องพักที่มีมุมมองทางซีวิวทุกห้อง สวยงามโดดเด่น สัมผัสกับธรรมชาติชายทะเลจากห้องนอน พร้อมสรรพด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นห้องพักชั้นบนหรือชั้นล่างของตัวอาคาร เน้นการลงตัวของธรรมชาติ กว้างขวางโอ่โถง ห้องพักมากมายสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ ศาลาอเนกประสงค์ริมน้ำกว้างใหญ่ สามารถจัดกิจกรรมได้ไม่ต่ำกว่าสิบคน รวมทั้งลานกิจกรรม ชายทะเล กิจกรรมพิเศษของกาสะลองบีช เรามีอุปกรณ์การเล่นน้ำทะเลไม่ว่าจะเป็น เรือ หรือว่ากระดานโต้คลื่น ห้องพักส่วนตัวอีกหนึ่งห้อง ภายในกาสะลองบีชรีสอร์ท ลักษณะเป็นห้องพักที่แยกออกมาโดดเดี่ยว ไม่ปะปนกับผู้ใด จากมุมมองของห้องพัก จะเห็นได้ว่าสามารถเห็นทะเลได้อย่างสะดวกสบาย ระเบียงหน้าห้องกว้างขวาง สำหรับการพักผ่อน ภายในห้องพักจัดตกแต่งด้วยเตียงขนาดใหญ่สองเตียง พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบ กาสะลองบีชรีสอร์ท อัครสถานแห่งการท่องเที่ยวเชิงชายทะเล ด้วยเส้นทางการเดินทาง จากชายทะเลปากน้ำปราณ มุ่งหน้าไปเขากะโหลก ด้วยเส้นทางริมชายทะเล ท่านจะได้พบกับกาสะลองบีชรีสอร์ท โดดเด่นสวยงามตามธรรมชาติ กาสะลองบีชรีสอร์ท รีสอร์ทชายทะเลปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์